ไว้เมื่อไรสอบติดท็อปแม่เธอซื้ออะไรเป็นของขวัญให้
แม่ฉันซื้อหนังสือให้ แล้วแม่เธอล่ะ
ซื้อโทรศัพท์ให้สวยไหม
ทำไมไม่ซื้อหนังสือ
ไม่เอาอ่ะ มันเล่นไม่สนุก
แต่พวกเราไปเรียนกันเถอะ ถึงเวลาเรียนแล้ว ไป ชุดาไม่ไปเหรอ
ไป
ไปพวกเรา นักเรียนทำความเคารพ
อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนอ่าหลังจากที่คาบที่แล้วครูได้ให้งานไปนะครับ เรื่องสุขศึกษาวิชาสุขศึกษา เรื่อง การเจริญเติบโตของร่างกาย ซึ่งร่างกายของเราก็จะมีการเจริญเติบโตจากวัยเล็กๆอ่าทารกมาเป็นวัยเรียนใช่ไหมครับ วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยชราอ่าวันนี้ครูก็ได้ให้การบ้าน ให้ทำรายงานเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของร่างกาย แล้วก็โรคที่อาจเกิดขึ้นกับพวกเรา โรคที่อาจเกิดขึ้นกับวัยรุ่นมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนทำรายงานหน้า สิบห้า จนถึงหน้า สามสิบ เกี่ยวกับโรคที่อาจเกิดขึ้นในวัยรุ่นนะครับ ผมก็จะให้งานเอาไว้สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ
นักเรียนทำความเคารพ
นี่เธอทำไมเขาไม่ทำรายงาน
ช่างเขาเหอะสอบไม่ผ่านเดี๋ยวเขาก็ สำนึกเองแหละ
ก็ช่างเขาเนาะ ชุดาทำไมไม่ทำรายงาน
ก็แล้วแต่พวกเธอจะทำนี่
ครูอาจจะออกข้อสอบในเรื่องนี้นะ
ไม่เอาอ่ะ จะเล่นเฟซ
เดี๋ยวก็สอบไม่ผ่านหรอก
ไม่รู้จะบ่นอะไรนักหนา เรื่องก็เรื่องของฉัน สอบยังไงฉันก็สอบติดท็อปอยู่แล้ว
นะครับ ต่อไปเป็นการสอบวิชาสุขศึกษานะครับ ให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจทำนะครับ ห้ามลอกนะครับ เพราะว่าถือว่าสอบตามความสามารถของพวกเรานะครับ ให้เราทำสุดความสามารถของเรานะครับ ลงมือสอบได้ครับ
อุ๊ย อะไรวะ
ชุดา เอาโทรศัพท์ขึ้นมาทำไม โกงข้อสอบใช่ไหมนี่
เปล่าค่ะ
เดี๋ยวครูจะเก็บไว้ก่อนนะ ทีหลังอย่าทำอีก ถ้าทำอีกเดี๋ยวครูจะปรับตกนะครับ
เฮ้ยนี่ครูให้ทำรายงานนี่หว่า ง่ายจัง เฮ้ยนี่ก็ใช่ ชุดาเป็นไร
เราสอบไม่ผ่าน
ก็บอกแล้วให้อ่านหนังสือที่ครูสั่งให้เขียนรายงาน ไม่เป็นไรเทอมหน้าเอาใหม่เนาะ
จ้า เทอมหน้าเราตั้งใจเรียนกว่านี้
จ้า อ้าวชุดา
อ้าววันมาลัย
สอบเทอมนี้เป็นไงบ้าง
เราสอบดีขึ้นกว่าเยอะเลย สงสัยเราจะต้องติดท็อปแน่ๆเลย
จริงเหรอ ดีใจด้วยนะ เห็นไหม บอกแล้วว่าห้ามเล่นโทรศัพท์มากอ่านหนังสือ ดีขึ้นกว่าเยอะไหม
ดีขึ้นเยอะเลยจ้ะ